วันนี้จะมา DIY ออกแบบ logo ให้ได้ภายใน สิบห้า นาทีนะคะ เปิดร้านค้าหรือว่ามีสินค้าบริการกันหรือยังคะ ถ้ามีแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องมีคือ logo เลยนะคะ เพราะ logo เนี่ยคือสัญลักษณ์หรือว่าเครื่องหมายที่บ่งบอกถึงองค์กร สินค้าผลิตภัณฑ์ และแม้กระทั่ง branding ตัวบุคคล logo จะประกอบไปด้วยตัว text ตัวกราฟิก แล้วก็ตัวรูปภาพ เพราะจะเป็นตัวที่สื่อสารไปกับลูกค้าหรือว่ากลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ สิ่งที่จำเป็นในการออกแบบ logo เนี่ยก็คือ หนึ่ง จะต้องเป็นเอกลักษณ์ สอง ก็จะต้องเกี่ยวเนื่องกับผลิตภัณฑ์ สาม จดจำง่าย และ สี่ ก็คือว่าน่าเชื่อถือ แล้วก็จะต้องคำนึงถึงตัวสีตัวฟอนต์ แล้วก็ระยะห่างระหว่างตัวฟอนต์ สิ่งที่จำเป็นพวกนี้ตัว Canva เนี่ยเขามี template ที่เขาทำไว้ แล้วก็สามารถเราจะสามารถเลือก template นั้นน่ะไปปรับปรุงดีไซน์ให้เข้ากับตัวดีไซน์ของเราหรือว่า branding ของเราได้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่าจะลองออกแบบในหนึ่งรูปแบบของ logo โดยให้เป็นสี่สไตล์ ไปดูกันค่ะว่าง่ายแค่ไหน
เมื่อเราเข้าสู่หน้าออกแบบโฮมเพจของโปรแกรม Canva นะคะ ทีนี้เราจะออกแบบโลโก้เราสามารถเลือกจากเมนู Template นะคะ แล้วก็คลิกไปที่โลโก้ตัวนี้อาจจะอยู่ในหมวดของ Business นะคะ หรือว่าเราจะ search แบบพิมพ์คำว่าโลโก้ค่ะ เมื่อเข้าสู่หน้า template ของโลโก้นะคะ ก็ create a blank logo นะคะ จะเข้าสู่หน้าต่างการทำงานของ template ที่เป็นโลโก้นะคะ ถ้าเรามาดูที่ file size ขนาดของตัวไฟล์ของโลโก้จะอยู่ที่ ห้าร้อย พิกเซลคูณห้าร้อย พิกเซลนะคะ เราสามารถทำในขนาดที่เป็นมาตรฐานของไฟล์โลโก้ของ Canva นะคะ แล้วไป resize ใหม่ได้โดยที่คลิกไปที่ resize แล้วก็เราจะเลือก custom ให้ใหญ่กว่านี้เพื่อให้สามารถเอาไปทำ printing ได้ก็ได้นะคะ หรือว่าเลือกขนาดอื่นๆ อาจจะเป็นไปเป็นขนาดหกร้อย หกหกศูนย์คูณสามเก้าศูนย์หรือขนาดอื่นๆนะคะ ทีนี้เราใช้ขนาดของ ห้าร้อยคูณห้าร้อย พิกเซลที่เป็นมาตรฐานของ Canva ก่อนนะคะ ตัว template เขาจะแยกให้ตามหมวดหมู่นะคะ มี Hospital ก็คือว่าโรงพยาบาล โลโก้หมอนะคะ คลินิกหมอ Church ก็คือโบสถ์นะคะ Event Logo Animate Logo Gaming Logo Art Logo Fashion Computer Food and Drink Education หรือว่า Sport Restaurant ทีนี้เราจะลองดีไซน์ในหมวดหมู่ของ Restaurant ดูนะคะ ทีนี้มีอันนึงที่อยากจะเลือกมาเป็นตัว Seafood Cafe นะคะ คือเป็น Lighthouse Seafood Cafe อันนี้เราจะขยาย เราสามารถขยายหน้าต่างการทำงานให้ เล็กใหญ่ได้นะคะ โดยที่มุมขวาซ้ายมุมขวาล่างเนี่ยค่ะ เป็นเปอร์เซ็นต์ของ หน้าจอการทำงาน ตัว logo ตัวนี้พื้นหลังจะเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ เราจะทำให้ เป็นสีขาวก่อนเพื่อให้ดูตัว logo ได้ชัดเจนก่อนนะคะ ว่าแบบมันเป็นอะไรจะ และเราก็สามารถเอาไปวางไว้บนพื้นสีอะไรก็ได้ แต่แนะนำให้ทำบนพื้นขาวก่อนนะคะ ถ้าดูทางซ้ายมือเมนูนะคะ เมนูสไตล์ คลิกไปที่เมนูสไตล์ค่ะ เมนูสไตล์จะเป็นพวก brand kit แล้วก็เป็น trending เราสามารถเลือกเป็นเซตของตัวฟอนต์อักษรและเซตของสีได้ โดยเราดูว่า บุคลิกเข้ากับกลุ่มของสีหรือว่าฟอนต์แบบไหน เราก็สามารถเลือกกลุ่มนั้นได้นะคะ หรือถ้าเราไม่เลือกตัวนี้เราก็สามารถ กำหนดเองก็ได้ค่ะ กำหนดตัวฟอนต์จากที่เขามีมาตรฐานให้มานะคะ ว่าจะเป็น จะให้เป็นสไตล์วินเทจนะคะ ก็คลิกไปที่วินเทจ คลิกเลือกที่สไตล์นะคะ แล้วก็ลองเลือก ฟอนต์ที่กับสีนะคะ อย่างอันนี้จะลองเลือกฟอนต์ของ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นฟอนต์แบบนี้มาให้นะคะ แล้วก็เป็นตัวพื้นสีแดงนะคะ โดยที่เรา เลือกปรับสีได้นะคะ ให้ shuffle ก็หมายถึงว่าเลือก random สีมานะคะ ว่าจะเอาเป็นสีไหน สลับไปอะค่ะ หรือว่าจะเปลี่ยนตัว เซตของตัวอักษรใหม่นะคะ เป็นอันนี้เราลองทำด้วยตัวนี้ก่อนนะคะ ว่าเป็นเซตของตัวอักษรของ มอนสรัตนะคะ แล้วก็เป็นเซตสีของเซตออกพาสเทล ทีนี้เราจะขอทำ background ให้เป็นสีขาวก่อนนะคะ สัญลักษณ์เนี่ยเราสามารถจะเปลี่ยนได้นะคะ ถ้าเราไม่ชอบอันนี้เราไปที่ Element แล้วลองไปเลือกดูว่าตัว Lighthouse เนี่ยมี Element อย่างอื่นให้เลือกไหม ก็พิมพ์คำว่า Lighthouse นะคะ ถ้าเอ่อเอา เมาส์ไปวางข้างล่างแล้วขวาและและมีคำว่าฟรีนะคะ เท่ากับอันนี้ใช้ได้ฟรีนะคะ เราลองคลิกมาแล้วเรา ลบ อันลบอันเก่าทิ้งก่อนนะคะ คลิกมา เราสามารถเปลี่ยนตัวสีได้นะคะ ทีนี้ เปลี่ยนเป็นสี สีฟ้า สีน้ำเงินแล้วกันนะคะ และอักษรก็จะ สามารถขยายใหญ่เล็กให้ได้นะคะ แก้เป็น ungroup ได้ คือตอนนี้สอง สองเซตฝากกันอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะไปคลิกกันที่ ungroup มุมบนขวานะคะ สามารถแก้ไขแล้วก็ลากตำแหน่งวางได้เป็นอิสระ แล้วก็สามารถกรุ๊ปใหม่ได้ด้วยนะคะ พอ ungroup เสร็จเราปรับตำแหน่งอะไรแล้วก็ไปกรุ๊ปใหม่ได้ ทีนี้เราต้องการขยายให้ใหญ่ขึ้นหน่อย ถ้าเราเอ่อพอใจนี้เราก็ใช้ได้เลยนะคะ ลองทำฟังก์ชันเพื่อให้ลองดูว่ามันเล่นลูกเล่นอะไรได้อีกบ้างนะคะ เราจะลองใส่ shape ก็คือว่าให้ตัว Lighthouse อยู่ในวงกลมนะคะ ให้ตัวหอประภาคารเนี่ยอยู่ในวงกลม เราพิมพ์คำว่า shape ใน กลุ่ม element นะคะ ก็จะมี shape มาให้เลือกหลากหลาย ทีนี้เราจะให้เลือกเป็นวงกลมนะคะ อันนี้ฟรีค่ะ คลิกหนึ่งที ก็จะมาที่หน้าต่างการทำงานกลางนะคะ ทีนี้เราปรับขนาด ฟ้าเราเปลี่ยนเป็นสีดำก่อน แล้วถ้าจะจัดให้อยู่ตำแหน่งกลางเราก็ กรุ๊ปตัวนี้นะคะ แล้วก็ ไปที่ position แล้วก็เป็น middle ค่ะ Lighthouse ก็จะอยู่ตรงตรงกลางของตัวใน shape ของวงกลมนะคะ แล้วเราจะกรุ๊ปสองตัวนี้ให้เป็น element เดียวกันก็คือ drag ลาก วงกลมกับตัว ประภาคารนะคะ แล้วไปที่ กรุ๊ปค่ะ ถ้าเกิดว่าตัวนี้ก็จะเป็น ชิ้นเดียวกัน เป็นชิ้นงานเดียวกันที่แบบลากไปไหนมาไหนได้นะคะ ทีนี้เราจะ resize ให้เล็กลงมา เดี๋ยวจะขอเปลี่ยนตัวฟอนต์ของตัวนี้ให้เป็นฟอนต์อื่นให้ดูง่ายขึ้นกว่านี้ก่อนนะคะ เลือกจะเลือกฟอนต์เป็น Lowball Vintage นะคะ Lighthouse Seafood Cafe นะคะ ทีนี้เราก็จะจัดกลุ่มของตัวอักษรให้เป็นกลุ่มเดียวกัน ก็ crop ตัวอักษรสองชุดนะคะ แล้วไปที่กลุ่ม ชุดตัวอักษรนี้ก็จะเคลื่อนที่ไปด้วยกันนะคะ ตัวนี้ก็จะได้ตัว logo ของ Lighthouse Seafood Cafe นะคะ ทีนี้เราสามารถดาวน์โหลดตัวนี้ได้โดยที่ดาวน์โหลดเป็น พี เอ็น จี JPEG หรือว่า พี ดี เอฟ ไฟล์นะคะ ทีนี้เราจะมาลองทำรูปแบบเดิม แต่ว่าทำให้เป็น alignment อื่นๆนะคะ เราเราสามารถคลิกไปที่ขวาบนนะคะ duplicate page ทีนี้เราจะลองวางตัวดีไซน์ให้อยู่ข้างซ้าย แล้วก็เอาตัวอักษรมาอยู่ด้านข้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็น stack design นะคะ อีกรูปแบบหนึ่งถ้าเราจะลองวางก็ duplicate page นะคะ แล้วก็ลองให้เป็นแถวเดียวกันทั้งหมดนะคะ เรา ungroup ตัวนี้ออกตัวอักษร แล้วก็ย่อให้เล็กลง ตัวนี้ก็ย่อให้เล็กลง เป็น Single Alignment นะคะ เป็นในแนวหนึ่งบรรทัดเดียวกัน อีกรูปแบบหนึ่งเราจะ Copy Page ออกมาอีกหน้าหนึ่งนะคะ เป็น Duplicate หน้าอีกมาหน้าหนึ่ง เราเลือกมาเฉพาะตัวเหลือให้เหลือตัวสัญลักษณ์นะคะ แล้วก็ ทำให้ใหญ่ขึ้น เราจะเปลี่ยนพื้นหลังเป็นสีอื่นก็ได้นะคะ เป็นสี เป็นสีเทาแล้วกันนะคะ ทีนี้เราดาวน์โหลดไปข้างนอกนะคะ เป็นตัว พี เอ็น จี แล้วก็เป็นเลือกคลิกไปที่ transparent background นะคะ ขอแนะนำว่าการทำ logo เนี่ย ดาวน์โหลดเป็น transparent background ก็คือว่าเป็น background ที่ไม่มีสีอะไรเลยนะคะ เพื่อเอาไปทำงานต่อในสื่ออื่นๆ หรือว่าไปแปะโพสต์อื่นๆได้นะคะ ทีนี้เราลองมาใช้งานนะคะ โดยที่เราจะลองเอาไปแปะไว้ใน template ของโพสต์ Facebook นะคะ แล้วก็อัปโหลดงานของเรานะคะ อัปโหลด logo ทั้งหมดที่เราออกแบบไว้นะคะมา ทีนี้ตรงนี้เราจะตกแต่ง ตัวตัวนี้ ungroup ลบตัวที่ที่อยู่ออกก่อนนะคะ แล้วเราเลือกตัว logo ที่เรา ออกแบบไว้นะคะ เราจะมาแปะไว้ที่มุมล่างซ้ายเป็นโพสต์ ตัวประชาสัมพันธ์ร้านโดยที่ มี logo ของเราติดไว้นะคะ หรือว่าเปลี่ยนอาจจะเป็นตัวอื่นก็คือคลิก ทีนี้ก็จะได้ตัวโพสต์ที่มีตัว logo ของเราแปะติดไว้นะคะ หรือเราลองมาดูเอา logo ตัวอื่นก็ได้ที่เราออกแบบไว้นะคะ คลิกหนึ่งที ก็จะมา ที่เพจนี้นะคะ โดยที่ถ้าเราอยากจะได้ความละเอียดที่สูงกว่านี้เพื่อสำหรับเป็นงานปริ้นนะคะ อย่างที่บอกว่าตอนที่เซฟออกมานะคะ ดาวน์โหลดออกมาเนี่ย ก็ กำหนดตัวพิกเซลให้ขนาดที่ความละเอียดสูงขึ้นนะคะ แต่ว่าก็ต้องปรับตำแหน่งให้ ให้ใหญ่ขึ้นตามไปด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้ตัว logo แบบ อย่างง่ายๆค่ะ ลองเอาไปใช้แล้วก็ลองเลือกดูว่าถ้าตัวสัญลักษณ์ที่เราเลือกใช้เนี่ยเราเรายังไม่ชอบหรือไม่สวยเราสามารถอัปโหลดหรือดาวน์โหลดจากด้านนอกได้โดยที่ไปหาตัวไอคอนฟรีหรือว่าตัวออกแบบเราอาจจะมีตัว ตัวหนังสือหรือว่าตัว logo อะไรที่เราออกแบบไว้นะคะ เราก็เอานำมาใช้ได้
ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ และถ้าอยากจะสมัคร Canva โดยใช้ Premium Pro ฟรี สี่สิบห้า วันก็สมัครได้ตามลิงก์ข้างล่างค่ะ หรือถ้าอยากจะเรียน Canva คอร์สโปรแกรมเต็มๆ ก็สมัครลิงก์ข้างล่างได้จาก Skilllane นะคะ